มี FC ถามกันมาว่าเราจะฉีกยาองุ่นเนี่ยเราจะถูกช่อได้ไหมถูกดอกได้ไหมฉีกถูกได้นะคะ ใช้วิธีการล้างดอกเนาะ
ครับ
วิธีการล้างดอกให้ลูกสะอาดเห็นไหมคะถ้าเราล้างแล้วสะอาดช่อมันจะดูสวยงามค่ะรักษาง่ายด้วยค่ะ
อื ม
สวยงาม
ครับ
แล้วก็ไม่จับตัวเป็นตับนะคะ อันนี้เราเดี๋ยวต้องมาล้างใหม่นะเนี่ยต้องฉีกล้างสะอาดค่ะ
ข้อควรระวังของช่วงนี้ช่วงที่เป็นลูกเล็กๆกับประมาณเนี้ยมันมีโรคแมลงอะไรเข้ามาไหมครับ
ระวังเพลี้ยไฟค่ะ
ครับ
เพลี้ยไฟจะเข้าแล้วมันจะเกิดการเป็นเขาเรียกขี้กากเนาะมันเป็นขี้กากที่เขาเรียกว่ามันคุมหนังมันแล้วทีนี้วันขยายตัวไม่ได้มันก็จะเกิดการแตกเสียหาย
อ๋อ
คือใช้อิมิดาน้ำครีมนะของที่บ้านเนี่ยใช้อิมิดาน้ำครีม
ครับ
35% นะคะ ฉีกให้ทั่วเลยค่ะ
ครับ
ผสมกันได้นะคะอิมิดาน้ำครีมยาเชื้อราแล้วก็ สลายฟองดู
สลายฟองดู
ฉีกไปด้วยกันเลยค่ะทำความสะอาด
สลายฟองดูนี่คุณสมบัติของเขาพิเศษมากๆคือ
ช่วยให้ใบเขียวแข็งแรงก้านขั้วเขียวสมบูรณ์ ลูกเขียวสมบูรณ์เหมือนเราเพิ่มวิตามินให้พืชทำไมต้องใส่เพิ่มวิตามินให้พืช
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่จำเป็นอีกสิ่งหนึ่ง
องุ่นก็ต้องการวิตามินเหมือนกันคนก็ต้องการวิตามินเหมือนกันค่ะช่วยความแข็งแรงพอแข็งแรงปุ๊บเขาจะมีการคือใบเขาหนาเขียวแข็งแรงเขาก็ต้านทานโรคได้ก็ถือว่ายาวนะคะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้เขากำลังร่วงกำลังแบบว่าลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์เขาจะร่วงออกอะค่ะ
อืม
ช่วงนี้นะคะระยะร่วง
น้ำมีผลไหมครับพี่ปุ้ยช่วงนี้
ช่วงนี้เราต้องช่วยก่อนนะคะ ต้องช่วยเขาก่อนนะคะใส่ปุ๋ย15
ครับ
3ตัวแล้วก็รดน้ำให้เสมอพยายามไม่ให้ดินแห้งนะคะ
ครับผม
ช่วงนี้นะคะ ดูสิคะดู
อืม
อันนี้จะเอาอะไรวัด
เนี่ย
นี่นะนี่นะไม่ธรรมดานะคะนี่ถ้าเป็นลูกมาแล้วสวยมากเลยนะคะ
โอ้โห ครับ
ค่ะ มี FC ถามกันมาว่าเราจะฉีกยาองุ่นเนี่ยเราจะถูกช่อได้ไหมถูกดอกได้ไหมฉีกถูกได้นะคะ ใช้วิธีการล้างดอกเนาะ
ครับ
วิธีการล้างดอกให้ลูกสะอาดเห็นไหมคะ
อื
มันจะมีดอกที่มันติดอยู่นะคะ
ม
เป็นติดดำๆดำๆนะคะเนี่ยค่ะเป็นแบบลักษณะ คือกลีบดอกขององุ่นนะคะ มันจะเป็นลักษณะดำๆเนาะ ค่ะ
ครับพี่ปุ้ย
แล้วเราจะฉีกล้างดอกนะคะคือใช้กระบอกฉีกนี่แหละค่ะแต่เราฉีกสลับสลับสลับให้มันดอกตัวนี้มันร่วงไปอะค่ะ
อ๋อตอนนี้เห็นชัด
คือเกสรหรือหมวกองุ่นเนี่ยค่ะ ออกนะคะให้มันร่วงไปค่ะ
ครับ โอ้เนี่ยที่ร่วงลงมาเมื่อกี้
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะร่วงอย่างเงี้ยเลยนะคะ เราก็ฉีกสลับได้นะคะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าต้องเว้นต้องอะไรนะคะ ฉีกให้มันล้างให้ขั้วเนี่ยสะอาดสวยงามเลยค่ะ
อืมนี่เนี่ยอย่างพวกนี้เห็นได้ชัดเจน
เดี๋ยวเราก็ต้องฉีกล้างให้สะอาดเลยค่ะเนี่ย
ใช้น้ำปะน้ำใช้ฮอร์โมนเหรอครับพี่ฉีดล้าง
ใช้ฮอร์โมนก็คือเราจะใส่ ยาชลาผงนะคะ เป็นชนิดผงนิดนึงแล้วก็ใช้สาหร่ายฟองดูฉีกเลยค่ะล้างลูกที่มันไม่สมบูรณ์ลูกที่ไม่แข็งแรง
ครับ ครับ
หมวกที่ติดอยู่ที่ดอกหรือที่ลูกมันจะร่วงออกมาให้มันสะอาดเลยค่ะ
ครับ
วิธีการล้างดอกนะนี่เดี๋ยวเราต้องล้างอีกนะเดี๋ยวเราต้องล้างอีกนะคะเนี่ย
อืม นี่คือวิธีการล้าง
ค่ะ
ถ้าไม่ล้างมันจะเป็นยังไงไหมครับพี่ปุ้ยมี
มันก็จะเป็นคราบเกาะติดกันอย่างนี้เห็นไหมคะเป็นคราบเกาะติดกันอย่างนี้นะคะ
โอ้นี่ ไม่สวยเนาะ
เห็นไหมคะไม่สวยงามนะคะต้องฉีกให้เคลือบขั้วเคลือบก้านให้สะอาดเลยนะคะ
ครับ อื ม
ค่ะ
อ๋ออันนี้ชัดเจนมาก
อันนี้ไว้มะละกาค่ะสายพันธุ์ไว้มะละกานะคะ
ไว้มะละกา ปลูกง่ายอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ง่ายค่ะออกดกออกง่ายค่ะเป็นสายพันธุ์คลาสสิกค่ะหวานคลาสสิก
โอ้ที่ไร่เราก็มีสายพันธุ์นี้อีก
อันนี้หวานเจี๊ยบ ค่ะหวานจนกระแอม
หวานเจี๊ยบ <laughs> อันนี้พี่ปุ้ยขอเป็นความรู้หน่อย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสวนไหนไม่ล้างเนี่ยไอตัวที่มันดำๆเนี่ย
มันก็จะ เลอะเทอะดำไม่สะอาดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วถ้าเราล้างแล้วสะอาดช่อมันจะดูสวยงามค่ะ
อื
รักษาง่ายด้วยค่ะสวยงาม
ม ครับ
แล้วก็ไม่จับตัวเป็นตับนะคะอันนี้เราเดี๋ยวต้องมาล้างใหม่นะเนี่ยต้องฉีกล้างสะอาดค่ะ
ข้อควรระวังของช่วงนี้ช่วงที่เป็นลูกเล็กๆกับประมาณเนี้ยมันมีโรคแมลงอะไรเข้ามาไหมครับ
ระวังเพลี้ยไฟค่ะ
ครับ
เพลี้ยไฟจะเข้าแล้วมันจะเกิดการเป็นเขาเรียกขี้กากเนาะมันเป็นขี้กากที่เขาเรียกว่ามันคุมหนังมันแล้วทีนี้วันขยายตัวไม่ได้มันก็จะเกิดการแตกเสียหาย
อ๋อ ครับ
นะ
ดังนั้นช่วงนี้
ก็ควบคุมเพลี้ยไฟ
คือดีที่สุดคือ
คือใช้อิมิดาน้ำครีมนะของที่บ้านนะใช้อิมิดาน้ำครีม
ครับ
35% นะคะฉีกให้ทั่วเลยค่ะ
ครับ
ผสมกันได้นะคะอิมิดาน้ำครีมยาเชื้อราแล้วก็ สลายฟองดู
สลายฟองดู
ฉีกไปด้วยกันเลยค่ะทำความสะอาด
สลายฟองดูนี่คุณสมบัติของเขาพิเศษมากๆคือ
ช่วยให้ใบเขียวแข็งแรงก้านขั้วเขียวสมบูรณ์ลูกเขียวสมบูรณ์เหมือนเราเพิ่มวิตามินให้พืชทำไมต้องใส่เพิ่มวิตามินให้พืช
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่จำเป็นอีกสิ่งหนึ่ง
องุ่นก็ต้องการวิตามินเหมือนกันคนก็ต้องการวิตามินเหมือนกันค่ะช่วยความแข็งแรงพอแข็งแรงปุ๊บเขาจะมีการคือใบเขาหนาเขียวแข็งแรงเขาก็ต้านทานโรคได้นะคะค่ะ
ครับ อื ม
ใส่ปุ๋ยต่อเนื่องช่วยทางดินด้วยแล้วก็ฉีกช่วยเขาด้วยค่ะทางด้านบนเนาะ
ครับ
อีกไม่นานเราก็จะพ้นแล้วค่ะอีกนิดเดียวค่ะ
อ๋อช่วงนี้ยัง13 13 21ไหมครับพี่
ตอนนี้เราใส่เป็น15 3ตัวแล้วค่ะ15 15 15ค่ะ
ครับ
ช่วงระยะที่เราจะเร่งลูกก่อนนะคะเร่งลูกให้ช่อใหญ่สวยสมบูรณ์นี้ก่อนนะคะใช้15
ครับ
3ตัวก่อนนะคะ
ใช้15 3ตัวยาวไปถึงช่วงลูกใหญ่เลยไหมครับ
ใช่ค่ะยาวถึงช่วงลูกใหญ่เลยค่ะ
อืม
<laughs> ที่บ้านก็จะมีสูตรเร่งลูกนะใช้ไฮโปสช่วยเร่งลูกเร่งเนื้อนะคะ
ไฮโปสคืออะไรครับพี่
เป็นปุ๋ยเกล็ดนะคะเป็นปุ๋ยเกล็ดเป็นกระปุกนะคะ
ครับได้ความรู้อีกแล้ววันนี้เป็นไฮโปสเหรอครับ
ไฮโปสค่ะช่วย
มันมีสูตรในนั้นไหมครับหรือว่าชื่อไฮโปสเลย
มันมีสูตรอยู่ค่ะแล้วมันมีเหมือนปุ๋ยเกล็ดมันเป็นปุ๋ยเกล็ดเร่งเนื้อเร่งลูกให้ใหญ่อะค่ะ
อ๋อ
เป็นฮอร์โมนฉีกได้2 ครั้งแค่นั้นนะคะอย่าฉีกพร่ำเพรื่อนะคะเดี๋ยวเกิดอาการใช้ไม่หมดแล้วมันจะระเบิดได้นะคะ
โอ้
ลูกองุ่นระเบิดนะคะ
ครับโอ
ค่ะ
้
ฮอร์โมนเราต้องมีเวลาหยุดนะ
ครับ
ใช่75 วันต้องหยุดฮอร์โมนทุกชนิดแล้วนะคะ หยุดฮอร์โมน
75 วันนับจากไหนครับพี่
นับตั้งแต่วันเราแต่งเลยค่ะตัดแต่งกิ่งนะคะ75 วันเราต้องหยุดฮอร์โมนทุกชนิดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดฮอร์โมนทำงานต่อเนื่องแล้วเกิดองุ่นเราระเบิดนะคะ
ครับ
สายพันธุ์ใช่ค่ะระเบิดเลยค่ะระเบิดตูดเลยค่ะ
องุ่นแตกเหรอพี่ โอ้มันต้องมี
<laughs> ต้องมี
70 วันแค่นั้นเหรอพี่
75 วันหยุดฮอร์โมนทุกชนิด
75 วัน ถ้าหลังจากนั้นถ้าไปใส่อยากให้มันงามนี่ใส่
อยากให้ใหญ่อยากให้ขยายเนี่ยเดี๋ยวมันจะกินไม่รู้เรื่องนะคะคือกินไม่หยุดนะคะแล้วนี้ก็เกิดการระเบิดเพราะว่าผิวเขาบอบบางค่ะ
ครับ โอ้ตัวนี้เป็นความรู้ที่ไม่เคยได้ยินที่ไหน
ฮอร์โมนทุกชนิดเลยนะฮอร์โมนทุกชนิดเลยต้องหยุดเลยนะคะจ้ะ
ครับ เป็นประโยชน์กับมือใหม่มากๆเลยนะพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้ว
ไม่งั้นเอาไปปลูกนี่ถ้าเป็นผมผมก็ฉีดแบบ
<laughs> ฉีกเร่งตลอดเลย
เร่งตลอดว่าผมอยากให้มันงาม
75 วันหรือเริ่ม80 วันเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นบางสายพันธุ์ที่เปลี่ยนสีแล้วเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะต้องหยุดแล้วนะคะ
ครับ
ลูกใสนะคะ
โอ้วันนี้ความรู้แบบ
อันนี้ไว้มะละกาก็ยังดกนะคะยังดกเป็นองุ่นคลาสสิกเป็นองุ่นตลาดนะคะยังปลูกแล้วก็ขายได้จริงนะคะค่ะ
เต็มมากๆไม้มะละกา ครับ ตลาดยังมีความต้องการสูงอย่างนี้นะครับพี่
ใช่ค่ะ สายพันธุ์นี้นะ
ครับยังไปได้อีกไกล
ยังไปได้อีกไกลอยู่แต่ว่าลองไปปลูกผสมกันกับ S48 นะคะ
ครับ
S48 ได้เงินมากกว่าเพราะว่า มูลค่าคือเขาไล่เม็ดลูกใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็ได้ราคา
โอ้
อันนี้เรายังตัดอยู่ในสวนกิโลกรัมละ120 บาทอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าอันนั้นเราขึ้นไปนิดนึงขยับได้นิดนึงจ้ะ
น้ำหนักดีกว่าอีก
น้ำหนักดีฝ่า
อ๋อนี่ครับได้ความรู้ได้ทั้งวิธีการตลาดในวันนี้
น้ำหนักดีฝ่าค่ะ ใช่ค่ะ
คุ้มค่าสุดๆ
เห็นไหมฉีกยาก็ฉีกดูดอกด้วยล้างดอกเดี๋ยวจะฉีกยาล้างดอกด้วยนะคะ
<laughs> ครับ อืม
ฉีกตอนเช้าๆนะคะฉีกยาเชื้อราฮอร์โมนเนี่ยฉีกตอนเช้าๆเลยนะคะ
อ๋อ ได้เวลาฉีดอีกวันนี้คือฉีดสายเป็นไงพี่ปุ้ยอย่างวันเที่ยง
ใช่ค่ะ แดดร้อนค่ะ
ได้ไหม
แดดร้อนแล้วก็เกิดเรามีหลังคาเนาะเกิดใบเขาลวกอะค่ะ ใบองุ่นนะคะมันบางเนาะเดี๋ยวมันลวกเพราะว่าแดดมันร้อนแล้วเราอยู่ในโรงเรือนหลังคา
อ๋อ ครับ
ฉีกถ้าเป็นช่วงล้างดอกให้ฮอร์โมนต้องเป็นช่วงเช้านะคะ
ครับ
ถ้าฆ่าแมลงเอาไม่อยู่ฉีกตอนเย็นๆค่ะ ถ้าฆ่าแมลงนะฉีกตอนเย็นๆนะดีนะ
ฆ่าแมลงเป็นตอนเย็น
มันเหมือนเราแช่ไปในตัวเลยค่ะค่ะ
อ๋อ แต่ถ้าฮอร์โมนถ้าอะไรพวกนี้
ฉีกช่วงเช้าจะดีค่ะเชื้อราเนาะ
ช่วงเช้าจะดี เชื้อรา โอ้โหได้ความรู้มากๆเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆที่ได้ความรู้มา
แล้วตอนนี้ก็คือตอนนี้ดูโอปอของเรายังดก
ตรงนั้น คนละสายพันธุ์อีกเหรอพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะ รอบที่แล้วที่เราบอกกันว่าดอกเป็นกระจุกเราจะใช้ยายืดนะคะช่วงนี้เนี่ยกลับมานะคะอัปเดตไปอีก1 เดือนนะคะ
ครับ
เนาะนี่ค่ะ
ครั้งก่อนนี่กำลังเล็กๆใช่ไหมพี่ปุ้ย
จึงเป็นดอกมันกำลังขยายใครเรียกขยายไข่ปลาแต่ตอน
ใช่ครับโอ้ครั้งก่อนยังไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ค่ะตอนนี้เราเห็นเป็นลูกหมดแล้วค่ะเป็นลูกหมดแล้วนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ ลูกต้องให้สะอาดสวยอย่างนี้เลยนะฉีกเวลาฉีกเดี๋ยวให้ล้างดอกให้สะอาดเลยนะคะ
อ๋อนี่ดูตัวอย่างของพี่ปุ้ยตรงนี้มันจะไม่มีเศษไม่มีอะไรเลยเนาะครับเนาะ
แล้วต้องฉีกให้สะอาดเลยค่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
อันนี้มัน
ได้ไหม
นี่ค่ะนี่
เด็ดทิ้งได้ครับพี่
เด็ดถ้ามันไม่สวยก็เด็ดได้นะคะเชื่อ
อ๋อแต่ง
แต่
เป็นการแต่ง
งอันนี้ให้สะอาดเลย
อืม
อันนี้มันจะมีหลายๆรุ่นนะเดี๋ยวเราค่อยๆฉีกล้างไปนะคะ 2-3 ครั้งแล้วมันถึงจะสะอาดนะคะ
ครับ
ค่ะมันจะเริ่มสะอาดไปเรื่อยนะคะเที่ยวที่แล้วเรามาตอนนั้นเป็นดอกเพิ่งจะขยายดอกนิดเดียวนะคะตอนนี้เราก็
ก็ ครับ นิดเดียว
อ่อยยายืด คืออ่อยยายืดเนี่ยให้มันยืดช่อออกมาแล้วก็ ลูกเลิกมันก็ได้เป็นทรงออกมาเนาะ
ครับ ตัวนี้ยังยืดอยู่ไหมพี่ปุ้ยหรือว่าหยุดแล้ว
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้เราก็ยังขยายได้อีกนะคะยังขยายลูกได้นะคะอ่อยยายืดได้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ
ครับ โอ
อ่อย้ยายืดเนี่ยทรงลูกก็จะสวยด้วยแล้วขั้วก็จะใหญ่ด้วยนะคะ
อันนี้เหรอครับพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะมันยังมีชุดหลังไงคะยังมีชุดหลังที่เราอ่อยยายืดได้อยู่
โอ้โห ครับ
จ้ะ
อืม
เวลาเรายืดเราใช้น้ำเปล่ากับยายืดนะคะค่ะถ้าสูตรลับของเราคือใช้ยูเรียผสมน้ำเทลงไปนิดนึงนะคะ
ครับ
200 ลิตรใช้ฝาลำโพงเดียวนะยูเรียนะ
ครับ
ค่ะคนก็ยังไม่เข้าใจว่าฝาลำโพงนึงเท่าไหร่กันนะคะ
ใช่
ก็100 ซีซีนะคะ
100 ซีซีคือฝาลำโพงหนึ่ง
ค่ะ100 ซีซีนะคะ1ฝาลำโพงนะคะ
ครับ ปกติเราไปร้านยามันก็จะมีขวดยาที่มันมีฝาลำโพงเนาะพี่เนาะ
ยัง ใช่ค่ะสมัยก่อนเขาก็เรียกว่าฝาลำโพงนะคะ
อืมแต่ก่อนผมก็ไม่รู้ผมก็รู้จากพี่นี่แหละ <laughs> ฝาลำโพง
ค่ะ ตอนนี้ถ้าอีกเดือนนึงจะหนาแน่นเลยนะคะภาพรวมนี่คือช่อนี่จะหนาแน่นเลยนะคะ
ครับ
นี่ดูนะคะ
อืม โอ้สุดยอดมาก
จ้า
เป็นองุ่นทีที่เป็น
ทีแล้วออกหนาแน่นนะคะออกทุกร่องเลยนะคะโอ้โหเอ็ดร่องนู้นยาวเป็นศอกนะคะ
ออกหนาแน่น ครับ ใช่
นู่น
เฮ้ยไปดูได้นะครับพี่
ไปดูได้ค่ะ
เพราะว่าเราก็อยากดูที่ออกช่อดอก
เอาเดินทางนี้ค่ะเดินข้ามทางนี้เนาะ
ยาวๆเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องมือใหม่ที่อยากจะปลูก
ใช่ค่ะนี่ปลูกรวมอันนี้ภาพรวมปลูกรวมนะปลูกรวมกันนะ
ครับ ครับ โรงเรือนพี่ปล่อยหากันหมดทุกโรงเลย
อันนี้ <laughs> ฮะ
ใช่ไหมพี่มันอากาศถ่ายเทไปหากันหมด
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะเราเว้นช่องด้านข้างนะคะ
อ๋อ
อันนี้ S48 อันนี้ปลูกรวมกันกับ
โห
แบ็คโอปอนะคะอันนี้ปลูกรวมกันนี่ค่ะ
ครับ อืม
S48 นะนี่
ช่อยาวมากพี่ปุ๋ย
ใช่ค่ะเดี๋ยวมาเรื่อยๆนะคะถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้นะคะนี่ค่ะ
อืม โอ้โห เยอะมาก เนี่ยขนาดยังไม่เห็นเท่าไหร่โอ้โหตัวนั้นพี่ปุ้ย
อันนี้ก็ยาวมากเลยนะคะ
40ได้ไหม ยาวมากเลยครับตัวนี้น่าจะ40-50 เซนได้
ใช่ค่ะ โอ้โหอันนี้ยาวมากข้างด้านข้าง เดี๋ยวเราต้องดึงออกมาแล้วเราก็มาลงช่อนะคะปลูกกิ่งนะคะ
ครับ
ลองสังเกตดูด้านข้างนี้นะคะ
โอ้โหด้านนอนด้านข้างก็มี
ค่ะนี่ก็ถือว่ายาวนะคะ
ครับ
ช่วงนี้เขากำลังร่วงกำลังแบบว่าลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์เขาจะร่วงออกอะค่ะ
อืม
ช่วงนี้นะคะระยะร่วง
น้ำมีผลไหมครับพี่ปุ้ยช่วงนี้
ช่วงนี้เราต้องช่วยก่อนนะคะต้องช่วยเขาก่อนนะคะใส่ปุ๋ย15
ครับ
3ตัวแล้วก็รดน้ำให้เสมอพยายามไม่ให้ดินแห้งนะคะ
ครับผม
ช่วงนี้นะคะดูสิคะดู
อืม
อันนี้จะเอาอะไรวัด
เนี่ย
นี่นะนี่นะไม่ธรรมดานะคะนี่ถ้าเป็นลูกมาแล้วสวยมากเลยนะคะ
โอ้โห ครับ
ช่อยาวใหญ่นะคะ
ยาวมากๆครับ ตัดช่อเดียวนี่คุ้ม
7-8 ขีด 7-8ขีดยังไงก็ได้ค่ะเกือบโลนะคะ
ครับ
อันนี้ปลูกรวมๆกัน
โอ้ถ้าช่อหนึ่งก็เห็นเงินเป็นร้อยเลยพี่
ใช่ค่ะบางทีช่างแล้วตกใจอะค่ะ
<laughs> เก็บเพลิน
เก็บเพลิน
<laughs>
บางคนเก็บเพลินนะคะเก็บเพลินนะคะ
เห็นสวยแล้วเก็บเพลิน
เก็บสวยแล้วเก็บเพลินอันนี้เดี๋ยวเราก็ลงช่อนะคะแล้วเราก็ล้างดอกให้สะอาดนะคะคั่วเคอให้แข็งแรงสวยงามออกมาค่ะ
<laughs> ช่างแล้วตกใจ ครับ
ปลูกรวมๆกันได้ค่ะ
อืม ครับผม
ไล่ๆเลี่ยกันนะคะ
อืมหลายหลากหลายสายพันธุ์
แต่งพร้อมกันเลยนะกับ
ครับ
S48 กับแบลโอปอเนี่ยแต่งพร้อมกันเลยนะ
อายุ อานามตอนเก็บเกี่ยวเนี่ยพอกันไหมครับพี่
พอๆกันค่ะ ส่วนมากถ้าสมมุติว่าคือองุ่นดกอะเนาะช่อเล็กๆมันก็จะสุกก่อนเนาะเราก็เลือกตัดไปก่อนเนาะคือที่สวนเนี่ยจะให้ลูกค้าชิมก่อนถูกใจแล้วค่อยซื้อเนาะ
ครับ อื
จ้ะ
ม
ค่ะ
ครับเวลาเราเปิดถ้าเกิดเป็นสวนองุ่นเนาะให้เปิดก่อนเพราะมันจะมีลูกสุกก่อนใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ มันจะมีทั้งสุกทั้งดิบในแปลงเดียวกันนะคะ แล้วทีนี้เราก็ชิมเลยค่ะ ชิมถูกใจแล้วค่อยซื้อค่ะ
อืม
ค่ะ
โหประโยชน์ได้กำไรสองต่อคือต่อแรกคือเรามาถ่ายรูปลงคลิปเรียว
ใช่ ใช่
ต่อที่สองก็คือเราได้ชิมองุ่นไร่เจริญทรัพย์แล้วก็ค่อยช็อป
ใช่ค่ะ หลายสายพันธุ์ด้วยมาหลายสายพันธุ์ด้วย
ครับ มานี่ไม่ผิดหวังเพราะว่าพี่ปุ้ยให้เข้ามาถือตะกร้ามาเองเลยครับเจ้าของสวนไม่ได้เฝ้า <laughs> เต็มที่ให้อิสระลูกค้าเต็มที่ในการที่จะเข้ามาเลือก
ค่ะ ค่ะจ้ะ <laughs> ค่ะค่ะ ปลูกรวมๆกันได้ค่ะจ้ะ
ครับ ประมาณเดือนกุมภาเนาะครับแต่จะเข้ามาก่อนเพื่อมาศึกษาก็สามารถเข้ามาแปลงข้างในได้
กุมภา เข้ามาได้เลยนะคะไร่เราเปิดทุกวันนะคะคนถามว่าเปิดทุกวันเลยนะคะ
ครับ
เข้ามาได้ทุกวันเลยค่ะ
องุ่นมีให้เราช็อปทุกวันไหมครับที่อยู่ข้างหน้าร้าน
ใช่ค่ะด้านหน้าสวนคือมีรอลูกค้าไว้แล้ว แพ็ครอลูกค้าเลยนะคะ 120 บาทนะคะ
อ๋อ
กิโลกรัมละ120 บาทค่ะ
ครับ
ตอนนี้ถ้าไม่ที่ตัดได้นะคะ ตอนนี้คือสายพันธุ์คารินันค่ะ
หน้าสวน
ค่ะ หน้าสวนลูกสีแดงเข้มหวาน
วันนี้พาไปชมด้วยไหมครับวันนี้
กรอบ ค่ะวาไปชมด้วยค่ะพาไปชมลูกสุกด้วยค่ะ
<laughs> ครับสุดยอดมากนะครับมาทุกวันก็ได้ความรู้เพิ่มไปแต่เรามันได้เยอะมากเลย
ค่ะ ค่ะ
เป็นประโยชน์มากๆวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ